เรียกได้ว่าเปิดตัวกันอย่างสง่างามนะครับ กับทีม Full Sense ที่ต้องบอกเลยนะมาแรงมาก ๆ หลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมอย่าง ZETA Division และ DRX ไปได้ในสัปดาห์แรกครับ การเล่นของพวกเขาแม้ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะครับ แต่พวกเขาก็สามารถแสดงศักยภาพของตัวผู้เล่นออกมาได้อย่างเต็มที่ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า Full Sense มีวิธีการเล่นอย่างไร และจุดแข็งของ Full Sense อยู่ตรงไหนบ้าง ในคลิปนี้นะครับผม PzFx ก็จะมาวิเคราะห์และสรุปให้ฟังกันว่าด้วยความแข็งแกร่งของทีม Full Sense อยู่จุดไหนกันบ้าง และจุดไหนในสายตาของผมที่ต้องปรับปรุงเพิ่มครับ ก่อนเริ่มคลิปกันเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ sub และกดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อให้ช่องของเราเติบโตนั่นเองนะครับผมนะ ปีนี้ผมอยากจะถึง ห้าหมื่น sub ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าบอกไว้ก่อนเฉยๆนะฮะ และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ นั่นก็คือ Richman Shop ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูกสำหรับเกมเมอร์สาย FPS ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Valorant Delta Force Arena Breakout รวมถึง พี ยู บี จี Mobile และ Free Fire เติมเกมบนเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมในไลน์มีแอดดูแลไม่ขาดสาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดทุกช่องทาง เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ในส่วนของความแข็งแกร่งที่ทุกๆคนมองเห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว และผมจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกมากนะครับผม นั่นก็คือ Fire Power ของทีมนั่นเอง ใช่ไหมไอ้เรื่องพวกนี้ผมไม่จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์เลยนะ เพราะว่าเราเห็นกับตาใช่ไหมท่าน Primmie เอ่ยน้องบอลอ่ะจิตบอยก็มียิงได้บ้างอยู่นะ Killua ก็คมคมใช่ไหมอ่ะน้องบอลน้องทายนะครับก็รู้สึกว่าอ่ะอาจจะมีจังหวะที่โหม่งมาก แต่ก็ทำหน้าที่ในฐานะ duelist ได้ดีไอ้จุดตรงนี้เนี่ยก็รู้ๆกันไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเยอะนะครับนะให้ gameplay มันเล่าเรื่อง เราเห็นไฮไลท์เราเห็นทุกคนเหวอหวากันหมดแล้วใช่ไหมล่ะ จุดนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของในเชิง tactical กันหน่อยนะครับว่าโอเค กลยุทธ์ที่ทางด้านของ Full Sense เลือกเล่นมามันเป็นอย่างไร ที่เป็น pattern ชัดเจนและผมจับทางได้ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตเห็นอย่างชัดเจนเลยคือกระบวนการเดินเกมของ Full Sense ที่ต้องบอกเลยนะ มีความ simple มากๆ เน้นในเรื่องของการเกาะกลุ่มกันทั้งในเกมฝั่งกันและฝั่งบุก เน้นเล่นด้วยกันไม่แยกเล่นเดี่ยวนะครับผมเกาะกลุ่มและเดิน trade กัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Buddy System อะไรอย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูที่ gameplay ที่ผมเตรียมมาให้ท่านผู้ชมเห็นเลยแล้วกันนะนี่คือด่านโคโรดนะครับรอบแรกที่เขาพวกเขาเจอกับ ZETA นะครับถ้าคุณดูจาก minimap ตอนนี้เนี่ยอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นรอบที่อ่าหลังจากแพ้ปืนสั้นไปนะแล้วก็รอบที่ สอง เป็นราวอ่า anti-eco ของตัว ZETA สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่า Full Sense เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเดินเกาะกลุ่มกันนะครับผมซูม minimap ให้ดูเกาะกลุ่มกันนะเป็นก้อนเลยนะครับชอบเดินด้วยกันนะสาเหตุทำไม Full Sense ถึงทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าทั้งทีมเนี่ยเน้นในเรื่องของจังหวะ firepower เป็นหลักใช่ไหมล่ะ พอคุณสามารถที่จะมัดรวมกันแบบว่ามีทั้งความคม Killua Primmie น้องบอลจิตบอยเลเวทานทุกคนมัดรวมกันเนี่ย มันยากมากที่ฝั่งอีกฝั่งเนี่ยจะยิงสวนคืนมาหรือชนะดวลเพราะว่าอะไรก็คมกันทั้งทีมอะไรทำนองนี้ และก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลาย ๆ ครั้งที่ทางด้านของอา ZETA และ DRX เนี่ยเจอ dead ball ของ Full Sense เดินมาประคับประคองใส่อย่างเงี้ยจะมักแพ้จังหวะการยิง อันนี้อันนี้จังหวะนี้โชตะถือว่าทำได้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีอีกอ่าตัวอย่างหนึ่งที่คุณจะเห็นนะ มาที่อีกราวหนึ่งนี่คือราวที่เห็นภาพชัดเจนกว่าก็คือเนี่ยเขาจะเล่นกันแยกเออเวลาเล่นด้วยกันเนี่ยจะอย่างน้อยจะอยู่ด้วยกัน สอง คนนะครับผมจะพยายามอยู่บริเวณใกล้เคียงที่คอย support กันได้ คอย trade กันได้นะครับผมเนี่ยพอเดินคู่กันมาจิตบอยตัดโชตะได้เป็นจังหวะ retake สี่ต่อสี่นะครับผมและคุณสังเกตการเล่นของตัว Killua Killua รู้ตัวดีนะครับผมว่าเขาไม่สามารถทำจังหวะคนเดียวได้นะพอมี ulti เข้ามาอีกเนี่ยเขาถอยออกมาเลยใช่ไหมมี ulti เข้าไปหา Killua ตรงนี้ Killua คือไม่ไม่ทำจังหวะเดินเข้า site จนวินาทีสุดท้ายจนเพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาเติมจังหวะได้ก่อนนะครับไม่มีใครเร่งจังหวะล้ำหน้าซึ่งกันและกันทำให้ Full Sense เนี่ยในเกมฝั่งกันที่เราเห็นในตัวของ ZETA หรือเกมโดยรวมเนี่ย Full Sense จะเล่นเป็นทีมเวิร์กที่ค่อนข้างแน่นหนา เดินประกบกันค่อยๆ ตาม trade กันค่อยๆ ใช้ util ค่อยๆ เคลียร์ไปทีละจุด มีความเป็นทีมเวิร์กสูงมาก และก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ Full Sense สามารถเอาชนะแบบ firepower แข็งๆ ของตัว DRX ได้หลายหลายๆจังหวะที่เราเห็นในด่านอ่า Pearl และด่าน Split นั่นเอง ด่าน Breeze ก็เช่นเดียวกันนะแต่ด่าน Breeze ค่อนข้างพึ่ง firepower ของท่านมากเกินไปหน่อยอย่าผมพูดอีกทีนึง ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยผมก็ได้เกริ่นๆไปแล้วใช่ไหมว่าโอเค Full Sense ไม่ได้มีการเล่นอะไรที่ซับซ้อนมากนักนะครับผมแต่ใช่ว่าจะไม่มีโปรโตคอลจะไม่มีแผนการเล่นอะไรที่น่าสนใจเลย ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูราวนี้นะครับ นี่ก็คือราวที่ หก ในด่านแรกตอนที่เจอกับ ZETA นะ ผมจะเอา gameplay จาก ZETA มาโชว์ค่อนข้างบ่อยเพราะโดยเฉพาะด่าน Corrode เพราะว่าด่าน Corrode เนี่ยเป็นด่านที่ Full Sense เล่นได้ดีมาก ถึงขั้นที่ทางด้านของ DRX ต้องแบน map นี้ทิ้งเลยนะรอบนี้นะครับผมนะ มันจะมีจุดที่น่าสนใจอยู่ สอง จุด นั่นก็คือ combo ของตัว Full Sense ที่เขาเซตไว้อยู่ที่หน้า A และการเล่น protocol site A solo ของจิตบอย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวอ่าแผนการเล่นของ Full Sense ที่เขายืนกันอยู่ใน B สี่ คนกันก่อนนะครับผม ถ้าคุณดูไปที่minimap เนี่ยอ่ะยืนกัน สี่ คนครับ โอ้โห บอยแบนด์ทำไมถึงยืนกัน สี่ คนอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่ Full Sense จะเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจมามาจากตัว Paper Rex ก็ได้เพราะ Paper Rex ชอบทำแบบนี้ ตอนที่เล่นในด่านโลตัสบ้างละหรือในล่าสุดผมก็โอเค ยังไม่เห็นการเล่นแบบนี้จากตัว Paper Rex ในทีมล่าสุด แต่ก่อนหน้านี้เล่นอย่างเงี้ยเป็นประจำนั่นก็คือเขาจะชอบ combo Utility เพื่อส่ง Duelist หนึ่งคนเนี่ยอย่างเช่นจริงใช่ไหมเข้ามาหลบใน smoke แล้วมี Haunt หรือสแกนที่เปิดจุดอีกฝ่ายแล้วให้จริงยิงทะลุจากควันมา ถ้าดูจาก minimap ตอนนี้นะครับผมเขาก็จะควันตรงนี้นะครับควันหน้า B ออกมานะจุดประสงค์ก็คือส่งน้องบอลนะครับจะ dash เข้าไปอยู่ใน smoke จุดนี้ Primmie นะครับผมโยรุและ Killua เฟดเนี่ยก็จะใช้ flash และ Haunt ออกมาพร้อมๆกันเป็น combo ที่ Full Sense ใช้บ่อยมากนะ combo Haunt กับ flash เขาจะปาพร้อมกันเพื่ออะไรเพื่อให้อีกฝั่งเล่นยากถ้าจะยิง Haunt โดนแฟดถ้าอ่าหลบแฟดก็โดน Haunt อะไรทำนองนี้ หรือถ้าโดนแฟดก่อนก็คือยิง Haunt ทิ้งไม่ได้ การันตีว่า Haunt จะ tag โดนนั่นเองนะคือไอตัวของ gameplay ผมกกดูแล้วผมหาไม่เจอที่เขาจะจับภาพ combo นี้จากตัวของ Full Sense นะ แต่คุณดูแค่ minimap ก็พอนะครับผมเนี่ยถ้าคุณดูที่ map อ่ะกดเริ่มดูต่อเนี่ยครับ smoke เปิดมา smoke เปิดมา dash เข้ามาพร้อมกับแฟดและตัวของไอ Haunt เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้น้องบอลยิงออกมานั่นเอง แต่กลายเป็นว่าทางด้านของเซตาตัดสินใจเข้า A เป็นหลายครั้งมากนะ อันนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ดูเกมเซตาอ่าน site ที่จิตบอยอยู่คนเดียวได้บ่อยมาก ซึ่งมันทำให้เซตาได้เปรียบเพราะว่า Full Sense มีคนเดียวใน site กับเซตาโถม ห้า คนยัด site ยังไงเขาก็ยืน hold site ไม่ได้เซตาได้จังหวะแบบนี้หลายรอบจิตบอยต้องเดินถอยออกมาเล่นหลัง site หรือเล่นนอก site กันหลายรอบมาก แต่ราวนี้มีความพิเศษถ้าคุณดูที่ minimap นะครับผมดูที่ trap นะก็คือเป็น trap สองทางนี้นะครับผมก็คือ trap ในส่วนของ A Link และก็ trap Elbow ไม่ให้ทางด้านของเซต้าได้พื้นที่มาง่ายๆ แต่เซต้าเขามาโถมเกมโถมพุ่งเข้าทำจังหวะรุนแรงนะครับเนี่ยพอพาวเลอร์มาไม่เจอใครก็ทำจังหวะเข้าเลยพร้อมกับจ่ายในส่วนของไอ้ Paranoia เพื่อยึดจังหวะตรงนี้มาทำจังหวะอย่างรุนแรงนั่นเองโปรโตคอลที่น่าสนใจในราวนี้ของ Full Sense เลยนะครับผมถ้าคุณดูที่อ่า minimap อีกครั้งหนึ่งพอเขาเห็นว่าหน้า A หน้า B ไม่มีใครเลยนะครับ Full Sense รีบถอยจังหวะมายึดตรงกลาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอ่ะถ้าหน้า B ไม่มีใครโอกาสจบ A มันสูงใช่ไหมโอกาสที่เขาจะอยู่หน้า A มันสูงแล้วเขาจ่ายของยัดมาแล้วมีทั้งเสียงกำแพงมีทั้งเสียง Paranoia มาจิตบอยบอกเลยเฮ้ยมันจบ A แน่นอน ทางด้านของ Full Sense เลยพยายามที่จะยึดตรงกลางคืนมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะมาช่วยจิตบอยในการประคองจังหวะตรง A Link ครับผมเป็นเหตุผลหลักว่าทำไม trap ตรงนี้ถึงเป็น trap ที่เปลี่ยนเกมทำให้เซต้าแม้ว่าจะยึด elbow ได้พื้นที่มาเยอะ แต่ไม่สามารถวางระเบิดและหาจังหวะความได้เปรียบไม่ได้ ดูที่ gameplay กันนะครับหลังจากที่ยึด elbow มาได้ใช่ไหมเนี่ยเขาก็ smoke ปิดมา smoke ปิดตรงนี้และ trap ยังไม่ถูกทำลายทำให้เซต้ามีความยากลำบากในการเคลียร์ตรง A Link และ สองคนหลังจากเคลียร์ตรงกลางได้เสร็จปั๊บรีบมายึดตรง A Link เพื่ออะไรเพื่อเปิดทางให้จิตบอยเนี่ยจิตบอยจะเดินไปหลัง site ก็ได้ถ้าถ้าตรงนี้เสียไปจิตบอยต้องออกไปตรง ซี ที เลยนะครับแต่กลายเป็นว่าโอเคตรงกลางเคลียร์เพื่อนร่วมทีมสามารถที่จะเดินมาเติมจังหวะกันได้ง่ายเขาก็เลย เดินไปที่ A-Link นะครับหลังจากที่เสีย elbow ไปสังเกตดูจิตบอยจะเริ่มค่อยๆไต่ออกมาทางด้านของ A-Link และกลายเป็นว่าตรงนี้มีอยู่ สาม คนทันที มี Killua มีเลเวทาน และมีจิตบอยคอยประคองตรง A-Link อยู่ แม้ว่าจะได้พื้นที่มา site ได้ site มาอย่างเงี้ยแต่คุณมาเคลียร์ A-Link ตรงนี้ไม่ได้ จนกว่าคุณจะเข้ามาเคลียร์ตรงนี้เสร็จคุณต้องเอหลบดูว่ามีคนหลบตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยแล้วเขาเข้ามาคนเดียวในขณะที่ สี่ คนเนี่ยติดอยู่ที่หน้า A main เพราะว่าเขาก็อยากจะไปยึด A-Link แต่ยึดไม่ได้นั่นเอง ความได้เปรียบก็เลยกลับมาทางด้านของ Full Sense เซต้ารู้ดีว่าวางระเบิดไม่ได้แม้ว่าจะได้ site มาเขาเลยพยายามจะทำจังหวะเอาในพื้นที่ตรง A-Link ต่อ แต่สำหรับผมผมมองว่าจังหวะใน eco overheat ไปหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนไหลเข้าตรง elbow อยู่ มีคนเดียวที่อยู่ตรง A-Link คือในในส่วนของโชตะนะครับโชตะยืนอยู่คนเดียวใช่ไหมอ่าดูที่ minimap จะได้เห็นชัดเนี่ยเขายืนกัน สาม คนตรงนี้โชตะอยู่คนเดียว eco ออกมาคนเดียวและเนี่ย Full Sense เพราะว่าสามารถยื้อตรง A-Link ได้อย่างดีเยี่ยมจากอ่าโปรโตคอลที่เขาเซตมาไหมเอ้ย B main ไม่มีใครรีบมา take จังหวะตรง A-Link พื้นที่ตรงนี้สำคัญมากในเกมฝั่งกันของตัว site A แล้วมันได้ผลครับเนี่ยออกมาแล้วตายคนเดียวนะขอให้ได้กอกลับนิดนึงเนี่ยออกมานะครับผมนะอย่าดูนะครับ eco ออกมาแล้วตายคนเดียว และก็เสียจังหวะไปโชตะ trade ได้ก็จริงนะ แต่คุณดูครับเพื่อนร่วมทีมที่พยายามจะทำ take site แต่ take ไม่ได้และเสียหมดเลยทำให้ราวนี้เซต้าแพ้ไปจากจังหวะโปรโตคอลที่ Full Sense set up มานั่นเอง นอกจากในเรื่องของอ่ากลยุทธ์ด่านโคโลที่เอามาให้รับชมกันแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นที่เป็นกลยุทธ์แท็กติกที่ Full Sense ใช้เป็นประจำเลย นั่นก็คือให้ท่านได้สนุกเถิด Full Sense มักจะส่งท่านเล่นคนเดียวในรอบ Anti Eco อ่ะอาจจะฟังดูแปลกๆ เอ๊ะ Anti Eco ถ้าเล่นคนเดียวเดี๋ยวมันมันมีโอกาสโดน stack โดนจับโดนนู่นโดนนี่ ตายแล้วเสียปืนฟรีใช่ไหมอ่ะสิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณสังเกตดู ท่านจะเล่นแต่โยรุใช่ไหมอ่ะโยรุเป็นตัวละครที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งชัด นั่นคือเขาสามารถที่จะ ที พี แบบกลับมาจากระยะไกลๆได้นั่นเอง Full Sense เลยอาศัยจุดเด่นตรงนี้ของตัวโยรุส่งท่านเล่นคนเดียวอยู่ตลอดเวลา ดูที่ minimap กันครับผมนี่ฮะ นี่คือราวที่ที่ สิบสี่ ระหว่าง Full Sense กับเซตาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณสังเกตดูนี่คือราวที่เซตาเล่นรอบ eco เพราะว่าเพิ่งแพ้ปืนสั้นไป stack ที่ B ห้าไอสี่คน ให้ในส่วนของชูก้าซีโร่เล่นที่ A คนเดียว ดูที่ minimap นะ ดูที่ minimap เนี่ยครับ ท่านจะยืนอยู่คนเดียว คนอื่นๆจะยืนแยกกันหรือยืนอยู่แนวหลังยืนอยู่ด้านหลังท่าน เพื่อให้ท่าน Primmie ของเรา เดินธุดงค์เปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนก่อน ไอเดียง่ายๆเลยนั่นก็คือ ท่านจะใช้ปืนอย่าง Marshal นะครับ ท่านจะใช้ปืนอย่าง Marshal นะตรงนี้ หรือ Outlaw เพราะว่าอีกฝั่งเล่นรอบ eco ปืนเหล่านี้จะยิงตัวนัดเดียวตายโอกาสที่จะปิด kill ได้มีสูงมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาจะซ่อนก่อนให้ท่านไปหาข่าว และถ้าท่านเจออ่ะสมมติ ถ้าสมมติว่าท่านอยู่ B ใช่ไหมท่านอยู่ B ท่านเดินมาจ้าเอเจออย่างนี้อ่ะถ้าท่านตายไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเคคุณรู้ข่าวแล้วว่าตรงนี้มี สี่ คน แล้วเขาก็จะ rotate ไป A ทำนองนี้ แต่ตอนนี้คือท่านเดินไป A เดินเข้าไป A และ spot เจอชูก้าซีโร่นะ Full Sense จะไม่เดินเกมเลยจนกว่าท่านจะสามารถเปิดพื้นที่ได้หรือท่านได้ข่าวให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับพอเจอชูก้าซีโร่เนี่ยเจอจุดปั๊บแต่เนี่ยทางด้านของ Primmie ไม่ได้โฟกัสกับการฆ่าชูก้าซีโร่เลย คือเขาเออเห็นหนึ่งแล้วลองลองไปดูที่ลิงก์ที่มีอีกคนนึงไหมถ้ามีอีกคนนึงก็คือเอ extra information แล้วเขาอาจแล้วแล้ว Primmie ก็พร้อมวับกับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้อันนี้คือตัดชูก้าซีโร่ได้ปั๊บอ่ะพอตัดได้หนึ่งปั๊บ Primmie บอกเอ๊ site A มันเงียบแปลกๆปั๊บ Full Sense โอเคท่านท่านได้เปิดพิธีให้กับทีมแล้ว พิธีเปิดปั๊บก็เดินเข้ามาตามจังหวะให้กับท่านนั่นเอง ไม่ใช่แค่รอบแรกรอบไม่ใช่แค่รอบนี้รอบเดียวนะมีหลายรอบมากๆที่ Full Sense เล่นแบบนี้ มาดูอีกที่ด่านหนึ่งครับที่ยังอยู่กับ ZETA อยู่นี่คือด่าน Split ก็เล่นสไตล์เดิมนะครับ ถ้าดูที่ minimap อ่ามีการ take control หน้า B อยู่บ้างแต่เนี่ยเห็นไหม Primmie ยืนคนเดียวอ่าตัวของอ่ากิจบอยยืน hold หน้า A ไว้เพื่อนทีมยืนอยู่หน้า B นะครับแต่ท่านจะอยู่คนเดียวท่านซื้ออะไรมาท่านซื้อ Outlaw มานะครับแล้วมาเปิดตรงกลางพยายามหาข่าวหาพื้นที่ให้เพื่อนนะพยายามเล่นหา space ก่อนแต่นี่พอเจอไวตัดเตสองปั๊บโอเคพิธีเปิดทำงานเรียบร้อย หาจังหวะเล่นต่อทันที แม้ว่าจะไม่ได้ space รอบนี้ถือว่าไม่ค่อยได้ space แต่ได้ kill มาถึง สอง kill ก็ถือว่าคุ้มสำหรับตัวของ Full Sense นั่นเอง และนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย Primmie ท่านเดินมาคนเดียวแล้วกับ Outlaw ในมือรอบนี้คือเจอกับ DRX แผนเดียวแผนเดิมนะครับ อีกฝั่งเล่นรอบ eco ส่งท่านเดินธุดงค์เดินนำหน้ามาก่อนเพื่อเปิด site มา และเพื่อนค่อยๆเดินตามกันมา เติมจังหวะและยัดเข้า site B นั่นเองนี่ครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ทางด้านของ Full Sense เล่นบ่อยมากๆทำเป็นประจำในรอบ eco ถ้าอีกฝั่งเล่น eco นะเป็น anti eco ประมาณนี้ <coughs> เหตุผลไหนที่ทางด้านของ Full Sense จะไม่เล่นแผนนี้บ้าง อ่าหนึ่งก็คือถ้าท่านมี Vandal มี Phantom ในมือ มันไม่มีเหตุผลให้เล่นแยก เพราะว่าปืนนี้ไม่ไม่สามารถที่การตีนัดเดียวตายได้เหมือนกับ Outlaw หรือ Marshal หรือแม้กระทั่ง Operator อะไรทำนองนี้ ก็จะไม่เดินเดี่ยว และอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าอีกฝั่ง save ปืนมา มันจะมีราวหนึ่งที่อ่ะ DRX มั้งถ้าจำไม่ผิด save Op ข้ามมาแม้ว่าจะเป็น round eco แต่เพราะว่าอีกฝั่งมี Operator Full Sense จะไม่ให้ท่านเดินคนเดียวเลยนะครับ พอมันมีอ่าเงื่อนไขที่โอกาสที่ Primmie จะตายฟรีมีเยอะขึ้น Full Sense ก็จะเลือกรวมกันและตีเป็นก้อนเหมือนที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านั่นเอง นี่ก็คือหนึ่งใน deviation จากตัวของแผนที่ Full Sense ทำให้เห็นในเกม สอง เกมที่เขาเล่นมานั่นเอง อ่ะ ว่าด้วยข้อดีของทีม Full Sense ไปเยอะละ เรา อวยไปเยอะแล้วในเรื่องของความเก่งกาจในเรื่องของ Buddy System ในเรื่องของกลยุทธ์ Anti Eco แล้วอะไรที่ Full Sense ยังจะต้องปรับปรุงอยู่ยังจะต้องแก้ไขอยู่ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนั่นคือด่าน Breeze นั่นเอง ด่าน Breeze ของ Full Sense comp ที่เลือกมาค่อนข้างมีความอ่า simple มากเกินไป นั่นก็คือเป็น Solo Controller ตัวอย่าง Omen นั่นเองนะทำให้ในเกมที่เจอกับ DRX ที่ Full Sense เลือก Breeze มาเองเลย โดนสอนเชิง Breeze ไปเต็มๆ สาเหตุที่ทางด้านของ Full Sense แบบพ่ายแพ้ในเกมฝั่งกันหนักมาก นั่นก็เพราะว่า Map Control แผนของ DRX ถามว่ามีความซับซ้อนไหมผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก เขาก็เล่นตามเงื่อนไขที่ผมพูดเสมอว่าอ่ะในเกม Tactical เอฟ พี เอส หรือในเกมอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเล่นยึดพื้นที่อะไรเงี้ย พื้นที่ตรงกลางหรือพื้นที่ที่เปิดทางเลือกให้มีความหลากหลายใน choice การโจมตีอีกฝั่ง ถือว่าสำคัญมากๆ ในด่าน B ก็คือพื้นที่ตรงกลาง เพราะว่ารายการที่คุณยึดตรงกลางมาได้ คุณสามารถที่จะไหลเข้าในส่วนของ B Tunnel A Door นะครับ สามารถ split ดันเข้าอย่างนี้ได้ หรือถ้ายึดได้หมดจริงๆ คุณสามารถที่จะไหลไปที่ ซี ที ต่อได้เลยถ้าคุณเป็นเกมฝั่งบุก เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางเนี่ยสำคัญมากๆ และก็เป็นสิ่งที่ DRX เตรียมตัวมาอย่างดี comp ของ DRX นะครับผม เลือกมาเป็นสอง Controller นะครับ ก็คือตัวของ Astra และ Viper Astra และ Viper อ่ะ Viper เนี่ยมีกำแพงที่ยึดพื้นที่ได้กว้างกันแล้ว ในด่านเนี้ย Viper ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครยอดฮิตอยู่แล้วใช่ไหม Astra ที่เขาเลือกมาเนี่ยคือเลือกมาเติม smoke เพื่อที่จะเพิ่มการ control ตรงกลางนั่นเอง วิธีการ control ของ DRX ถ้าคุณดูที่ minimap เนี่ยครับ Poison Cloud นะเปิดราวมาทุกๆราวเลย DRX จะส่ง Poison Cloud มาปิดที่ประตูของ A ทำให้ตัวของน้องบอลนะครับไม่สามารถที่อ่าอ่าน้องบอลไม่สามารถจะช่วย Primmie ตรงนี้ได้ Primmie เดินไหลมาก็จริง แล้วไงมี smoke ปิดตรง Sniper Nest ต่อนะทำให้ถ้ามีคนยืน Sniper Nest พลอยคุมเอลเอ elbow ให้ก็ไม่สามารถเช็ค elbow ได้เนี่ยครับเขา smoke ปิด สอง จุดทำทำให้เนี่ยเนี่ยแล้วมี smoke ปิดตรงนี้อีกเนี่ยมีมีดาวตรงนี้อีกใช่ไหมเขาสามารถที่จะ smoke เพื่อล็อกพื้นที่ตรงนี้ออกมา ถ้าถ้า Killua อยู่ตรงนี้ Killua ออกมาช่วยไม่ได้ติด smoke ยืนตรงนี้ติด smoke ยืนตรงนี้ติด smoke ทำให้ตรงกลางอยู่ในการควบคุมของ DRX แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเกมฝั่งกันของ Full Sense แม้ว่าจะส่งอาจส่งท่านเดินออกมาใช่ไหม แต่พอมี Poison Cloud เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอา Poison Cloud ขึ้นแล้วมีโดรนออกมาจาก elbow เนี่ย พอเขายึด elbow ได้เขาเอาโดรนออกมาเคลียร์เพื่อเปิดจังหวะให้ตัวของเฮอร์เมสที่ยืนตรงกลางคอย take พื้นที่ออกมาโดยที่ไม่ต้องระแวงประตูเพราะมี Poison Cloud ปิดอยู่นะครับทำให้พอโดรนไล่ที่ออกมาจังหวะตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโดรนนะ จังหวะนี้โดนออกมาได้ยินเสียงโดนปั๊บปั๊บ Primmie ต้องอ่า warp หนีออกไปทำให้เนี่ยกลายเป็น mid แบบ absolute mid control ที่ Full Sense ไม่สามารถ contest อะไรได้เลย แล้วทำให้หลายๆ ครั้ง DRX ได้เปรียบในราวแต่ละราวที่เกิดขึ้นในเกมแบบนี้นั่นเองนะแม้ว่าสกอร์จะกลับมาสูสีในฝั่งครึ่งหลังใช่ไหมอ่ะถ้าคุณดูที่สกอร์ใช่ไหมสกอร์ในช่วงฝั่งครึ่งหลังเนี่ย Full Sense อาจจะตีเกมกลับขึ้นมาได้ แต่ก็วนมาที่จุดดีเดิมๆที่เราพูดกันไป Full Sense ใช้ firepower เป็นหลักในการเอาชนะฝ่ายตรงข้าม เน้นกลยุทธ์ที่ง่ายๆ เน้นความเรียบง่ายในการเล่นเพื่อที่จะดึงโอกาสในการวัดคมออกมาให้ได้มากสุด เพราะว่านั่นคือจุดเด่นของ Full Sense แต่ด่าน Breeze เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ถ้าเกิดว่ามีแผนที่ยังไม่ได้กลมกล่อมพอ ถ้าอีกฝ่ายสามารถ outplay เข้าใจใน map มากกว่า เข้าใจในแผนที่และกลยุทธ์มากกว่า Full Sense จะเล่นลำบากมาก ๆ และถึงตอนนั้น Full เอ่อ Firepower ก็อาจจะไม่เพียงพอในการแก้เกมนั่นเองนะนี่ก็คือจุดที่ผมมองว่าควรปรับปรุงนะนั่นก็คือเรื่องของกลยุทธ์ที่จะต้องมีความเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่านี้ หรือ cover ในจุดที่สร้างความได้เปรียบที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับผมเหมือนกับ DRX ที่แสดงเห็นในด่าน Breeze และก็อาจจะต้องคิดหาวิธีการพึ่งท่านให้น้อยลง เพราะตอนนี้อ่ะพูดตามตรง Full Sense แข็งแกร่งมากๆ แต่พลังส่วนใหญ่ที่ Full Sense แสดงออกมามันมาจากพลังของท่าน Primmie คือ firepower ที่แบบทะลุไปไกลมากเลยนะ เพราะฉะนั้นทางด้านของ Full Sense พี่ทีมหรือทีมงานหลังบ้านจะต้องมีแผนสำรองหากท่านป่วยอ่ะแผนแรกคืออย่าให้ท่านป่วยนะอย่าให้ท่านได้ลิ้ลองอาหารแปลกๆ ให้ท่านเสวยอาหารที่มีผ่านการทดสอบ อย่าให้ท่านขี้แตก อย่าให้ท่านได้ป่วยเด็ดขาด ท่านต้องพร้อมตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่ากรณีหนึ่งสมมตินะ เดินออกมาแล้วจู่ๆรถมาอิเซไคท่านไปเสียท่านแบบจังหวะของท่านไม่สามารถ perform ได้ในการแข่งขัน Full Sense จะต้องมีแผนสำรองมาลงจุดนี้ เพราะเกม สอง เกมที่ผ่านมาชนะเพราะพลังของท่านค่อนข้างเยอะนั่นเอง นี่ก็คือ สอง จุดนะฮะสรุปกันอีกทีหนึ่งนะ ความแข็งแกร่งของ Full Sense นั่นก็คือ Firepower ความ simple และก็มีโปรโตคอลการเล่นที่ชัดเจนมี buddy system ที่คอย trade กันและแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ แต่จุดที่จะต้องจุดที่ผมเป็นห่วงอยู่จุดที่อาจจะต้องแก้เพิ่มก็คืออ่าเรื่องกลยุทธ์ด่าน Breeze หรือบางจุดอะไรอย่างนี้ และก็แผนสำรองในกรณีที่อาจท่านไม่สามารถ perform แบบ bad day ท่านอยู่ๆนอนตกหมอนอะไรทำนองนี้ เราจะมีวิธีแก้อย่างไร ต้องแสดงออกมาให้ชัดเจนกว่านี้ เพื่อนร่วมทีมทั้ง สี่ คนไม่ว่าจะเป็นน้องบอล จิตบอย Killua เลเวทาน นายเงี้ยจะต้อง step up ให้เห็นภาพของ gameplay จากตัวอ่า win condition จากตัวพวกเขาให้ชัดเจนกว่านี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีเหมือนกันทุกคนเล่นคมหมด แต่บารมีของท่านที่สูงส่งเกินไป มันจะกลายเป็น ดาบสองคมในกรณีที่ถ้าเกิดว่า perform ไม่ได้ เราจะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าอ่ะเหตุการณ์ภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของบทวิเคราะห์ของผมกับทีม Full Sense ฟอร์มปัจจุบันนะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ